อาหารสมอง2นาทีในวันนี้ จะทำอย่างไรดีครับเมื่อเราต้องเผชิญกับความยากลำบาก อย่างแรกเลยนะครับ เราควรจะยอมรับมันก่อนว่าความยากลำบากนี้มันเป็นปัญหาของเรา พอเรายอมรับมันเราก็อยากจะแก้นะครับ อย่างที่2ตั้งเป้าหมายแล้วก็แผนการในการดำเนินงานนะครับ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ถัดมาครับการแบ่งปัญหาออกเป็นส่วนๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราจัดการได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีกำลังใจในการแก้ปัญหามากขึ้นครับ ต่อมาครับสร้างสมดุลในชีวิต คือเราต้องให้ความสำคัญกับชีวิตในด้านอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว แล้วก็กิจกรรมที่ทำให้เราสบายใจครับ ถัดมาคือการรักษาสุขภาพจิตนะครับ ทำสมาธิ ทำกิจกรรมที่คลายเครียดครับ ต่อมาคือการรับมุมมองใหม่นะครับ เราลองมองสถานการณ์ในมุมมองใหม่ดูครับ บางครั้งอาจจะเจอวิธีทางแก้ปัญหาใหม่ๆก็ได้นะครับ ข้อต่อมาครับการจัดการกับความเครียดครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกหายใจ การออกกำลังกาย รวมถึงการทำโยคะครับ ข้อนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือการรักษาตัวเอง การพักผ่อนนะครับ เพราะจะทำให้ร่างกายและจิตใจของเราฟื้นฟูขึ้นครับ และข้อสุดท้ายการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคมครับ บางทีเวลาเราเจอปัญหาเนี่ย เราก็จะเกรี้ยวกราดกับทุกคนในสังคมนะครับ สิ่งนี้ต้องระวังมากที่สุดนะครับ เพราะบางทีสังคมที่สร้างสรรค์จะช่วยสนับสนุนเราในการแก้ปัญหาของเราได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ